สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไปคุณสุคนเด้อมากินข้าวนำกันจ้า กินข้าวกับไก่ย่างจ้าพี่น้อง ไก่ย่างอีหยัง ไก่ย่างห้าดาว กับจิ้มแจ่วยายแก้วทำเอง แล้วก็ ทำเมื่อคืนนี้ เมื่อเช้าก็ทำใหม่เสียดาย แจ่วมะขาม มะขามข้าวคั่ว หอมกระเทียม ซอยใส่ อันนี้พริก พริก ต้องมาไว้ฝั่งนี้เยอะพี่น้อง เสียงค่อยมันจะ เหี่ย มันหนักฟังเดียว ทั้งน้ำพริกบ่ค่อยหนักเท่าไหร่ อันนี้ไข่ต้ม มาเด้อพี่น้องเด้อ กระเทียม ไปกันนะจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย